การที่เราไม่เผาฟางก็ตามใส่แหนแดงก็ตามปุ๋ยพืชสดก็ตามเนี่ยรวมทั้งปุ๋ยอินทรีย์ที่ใส่ไปเนี่ยเพื่อเพิ่มโครงสร้างดินเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน
ค่ะ อืม
ถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยรับรองว่าการทำเกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะนาข้าวอินทรีย์ของเราเนี่ยผลผลิตเนี่ยไม่น้อยกว่าปุ๋ยเคมีแน่นอนครับ
ไม่น้อยกว่าปุ๋ยเคมีแน่นอน
กระบวนการในการทำนาอินทรีย์ที่จะได้ผลผลิตสูงเนี่ยก็คือเรื่องตั้งแต่เรื่องของการเตรียมดิน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้โดยภาพรวมก็คือเราจะต้องไม่เผาฟางอันนี้ทราบดีเราได้อินทรีย์วัตถุได้ธาตุอาหารจากฟางข้าว
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือเรื่องของเมล็ดพันธุ์ถ้าเราหว่านแบบถี่ๆเนี่ยมันแย่งอาหารกันการที่เราปลูกข้าวห่างๆเช่นโดยการปลูกข้าวต้นเดียวหรือการโยนกล้าเนี่ย
ค่ะ
ต้นข้าวอยู่ห่างกันเพราะฉะนั้นด้วยฟางข้าวด้วยปลูกพืชหมุนเวียนพืชตระกูลถั่วหรือแหนแดงเนี่ยสารอาหารก็เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของข้าวดินแต่ละที่นี่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางที่เป็นดินที่ขาดสารอาหารเนื่องจากเราใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีมานานแล้วเมืองไทยอยู่ในเขตร้อนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การเผาผลาญ
ลอสไวมาก
ของอินทรีย์วัตถุเนี่ยถูกย่อยสลายเร็วด้วยจุลินทรีย์ธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งอาจจะมาจากมูลสัตว์ที่มีธาตุอาหารสูงใส่เพิ่มเข้าไปในอัตราที่มากพอสมควร
อืม ค่ะ
ไม่ใช่บอกว่าเราเคยใส่ปุ๋ย25กิโลต่อไร่50กิโลต่อไร่คือปุ๋ยเคมีเราก็จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ 25-50 กิโลต่อไร่ซึ่งมันไม่พอเราสามารถใส่ในปริมาณที่เทียบเท่ากับธาตุอาหารของปุ๋ยเคมีเช่นประมาณ200กิโลกรัมต่อไร่
อืม ค่ะ
หรือมากกว่านั้นนะซึ่งเราจะได้อินทรีย์วัตถุได้ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมในปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งปุ๋ยเคมีไม่มีนะครับตรงนี้ ก็ทำให้ผลผลิตข้าวของเราเนี่ยเรียกว่าแม้เราทำอินทรีย์ในปีแรกก็สามารถให้ผลผลิตมากกว่า
ค่ะ
ปุ๋ยเคมีเพราะดินเรายิ่งใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะยิ่งใส่ดินยิ่งดี
ยิ่งดี
ครับแต่ปุ๋ยเคมีใส่ยิ่งดินยิ่งแข็งยิ่งเสียดินที่ดีเนี่ยควรจะมีอินทรีย์วัตถุไม่ต่ำกว่า 5%
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราไม่เผาฟางก็ตามใส่แหนแดงก็ตามปุ๋ยพืชสดก็ตามเนี่ยรวมทั้งปุ๋ยอินทรีย์ที่ใส่ไปเนี่ยเพื่อเพิ่มโครงสร้างดินเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยรับรองว่าการทำเกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะนาข้าวอินทรีย์ของเราเนี่ยผลผลิตเนี่ยไม่น้อยกว่า
ค่ะ อืม
ไม่น้อยกว่าปุ๋ยเคมีแน่นอน
ปุ๋ยเคมีแน่นอนครับ